ครับหลังจากที่ตอนแรกเราได้ ตั้งค่าการเคลื่อนที่ของ grid แล้วก็ snap ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตอนนี้จะเป็นเรื่องของการ คัดลอกแล้วก็ย้ายวัตถุ ในส่วนการคัดลอกและย้ายวัตถุเนี่ย ก็จะ ทำโดยผ่านแบบฝึกหัดอันนึงนะครับที่ ผมได้เตรียมไว้ก็คือจะเป็น แบบฝึกหัดเนี่ยเขาก็จะให้ทำเป็นฟอร์ม เอ สาม นะครับแล้วก็มี Title Box นะครับ ก็รายละเอียดขนาดก็ได้ให้มาเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของแบบฝึกหัดเนี่ยจะอยู่ใน Live Worksheet นะครับก็ ผมจะแปะลิงก์ไว้ ใต้คลิปนะครับก็สามารถที่จะไป ดาวน์โหลดทำแบบฝึกหัดแล้วลองเอา ออกมาเขียนกันได้ ส่วนซอฟต์แวร์ แซด ดับเบิลยู เนี่ยผมเองก็ยังไม่เคยใช้นะครับ แต่ถ้าหากดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ AutoCAD เป๊ะเลย ส่วนคนที่เคยใช้แล้วเนี่ยก็คงคิดว่าปรับตัวได้ไม่ยาก ส่วน คนที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ไปพร้อมกับผมได้ เพราะ เส้นทางแห่งการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เริ่มต้นเนี่ยเราจะสร้างเส้นกรอบกระดาษก่อนนะครับโดยใช้คำสั่ง line นะครับพอเราคลิกที่คำสั่ง line ปุ๊บเนี่ย สังเกตนะครับที่ cursor เราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะมี text box ขึ้นมาให้เราใส่ใส่ค่าเข้าไปนะครับ แล้วก็มีข้อความแจ้งว่า step นี้ควรทำอะไรก็คือ ก็บอกว่าให้ specify first point ก็คือให้เราให้เรา start ให้เราคลิกที่จุดแรกก่อน นะครับแล้วเราก็ลากเส้นนะครับ มาในแนวระนาบนะครับผมจะลากลงมา คือพอมันขึ้นเส้นไกด์สีเขียวๆให้เนี่ยแล้วตรง ช่องที่ให้เราให้เราใส่ข้อความเนี่ยเราก็ใส่ตัวเลขเข้าไป สี่สองศูนย์แล้วก็ enter ใน นะครับทีนี้เราก็จะได้เส้น ในแนวระนาบแล้วต่อมาเราจะสร้างเส้นในแนวดิ่งต่อครับเราก็ลาก cursor มาให้อยู่ในแนวดิ่ง ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ใส่ สองเก้าเจ็ด นี่คือขนาดของกระดาษ เอ สาม นะครับ แล้วก็ลากกลับมาใส่ สี่สองศูนย์ แล้วก็ Enter ใน จากนั้นก็ลากขึ้นข้างบน แล้วก็ใส่ สองเก้าเจ็ด แต่หากถ้าเราไม่ใส่ สองเก้าเจ็ด เราใส่ C ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการปิด เราใส่ C เข้าไปแล้วก็ Enter ในครับ ก็จะเป็นการ เราก็จะได้กรอบกระดาษประมาณนี้แล้วครับ ต่อมาเราก็จะทำ Title Box เลย ก็สร้างเส้นขึ้นมาคำสั่งลายครับทีนี้ในการทำในส่วนของ Title Box เนี่ยเขาให้ขนาดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ผมจะสร้างกรอบใหญ่ก่อน ใช้คำสั่งลายเหมือนเดิม แล้วก็ลากเส้นนะครับ ออกมา สองสามศูนย์ และก็ Enter ใน ลากขึ้น สามสอง Enter ใน แล้วก็ลากกลับมา สองสามศูนย์ Enter ใน แล้วก็ลากลงด้านล่าง หรือหรือใช้คำสั่ง C นะครับ เป็นคีย์ลัด อ่า ก็จะได้กรอบใหญ่ครับ ทีนี้ถ้าเราจะ Copy นะครับ Copy ในส่วนของตารางนี้มาอีกอันหนึ่ง เราก็สามารถที่จะคลุมมันนะครับ คือคลิกด้านบนครั้งหนึ่งแล้วก็ลากมาให้คือคลุมวัตถุทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเงี้ยครับ เป็นการเลือก เป็นการ select เลือกวัตถุทั้งหมด เสร็จแล้วเราก็เลือกคำสั่ง copy นะครับ เสร็จแล้วเราเลือกจุดอ้างอิง ผมจะใช้จุดอ้างอิงเป็นจุดด้านบนนะครับ พอเราลาก cursor มาใกล้ๆเนี่ย มันจะมี snap เกิดขึ้นนะครับ snap คือจุดสีแดงๆนะครับ แล้วเราก็ไปคลิกที่ตรง end point นะครับ มันจะขึ้น text box ให้ เราก็คลิกครั้งหนึ่งแล้วก็ลาก ลาก cursor ออกมา ตอนที่เราลาก cursor ถอยออกมาเนี่ย เขาจะมีตัวที่เป็นตัวสำเนาที่เราจะ Copy ไปวางนะครับ ตัวต้นฉบับเนี่ยก็จะเป็นจุดประๆนะครับ แล้วเราก็ผมจะวางในแนวระนาบนะครับ คือให้มีระยะห่างสักห้าร้อยนะครับห้าร้อยแล้วก็ enter ในครับนี่ก็จะได้ อีกชิ้นงานหนึ่งนะครับ ทีนี้มันห่างเกินไปนะครับ เราจะ move เราก็สามารถที่จะ copy เลือกครับ select เลือกแล้วเราก็ move ใช้คำสั่ง move นะครับ move แล้วก็เลือกจุดอ้างอิงเหมือนเดิมครับ ผมจะขยับเข้ามาสักสองร้อยอ่าเนี่ยก็ได้แล้วนะครับ ต่อมาถ้าเราจะ copy ในแนวในแนวตั้งก่อนนะครับ ถ้าดูจากแบบ ผมจะ copy แนวตั้งแนวนี้นะครับ แนวนี้ แนวนี้ แนวตั้งมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือมีระยะห่างจากจุดแรกเนี่ยสี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็สี่สิบนะครับ ดูจากด้านล่างนะครับ สี่สิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เราก็กลับมาที่ตัวโปรแกรมนะครับ ก็ผมก็จะไปเลือกคำสั่งก่อน Copy แล้วก็เลือกวัตถุครับ เวลาเราลาก cursor มาเนี่ย พอเราใช้คำสั่ง Copy ปุ๊บเนี่ย cursor เขาจะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราก็ลากมาวางตรงจุดตรงเส้นนะครับ มันจะเป็นเส้นปะๆ แล้วเราก็คลิกเลือกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเรา Enter ในนะครับ Enter ในเป็นการตกลงว่าเราจะเลือกวัตถุที่เราจะ Copy แล้วนะครับ เราเราก็ไปเลือกจุดอ้างอิงนะครับเขาบอกว่าใน text box เขาบอกว่า specify the base point นะครับ เราก็คลิกเลือกครั้งหนึ่ง ทีเนี้ยแล้วเราก็ถอยเมาส์ออกมา ตอนเราถอยเมาส์ออกมาเนี่ย ตัวที่เป็นสำเนาเนี่ย ก็จะติด cursor เรามา ส่วนตัวต้นฉบับก็จะอยู่ที่เดิม ทีนี้เราจะวางในแนวระนาบนะครับ มีระยะเท่าไหร่กลับไปดูที่แบบนิดหนึ่ง สี่สิบ เก้าสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบ พอเราวางในแนวระนาบเสร็จเราก็ใส่ตัวเลข สี่สิบ enter ใน เก้าสิบ enter ใน แล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบ enter ใน เราก็จะได้ชิ้นงานในแนวระนาบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะ copy อีกเส้นหนึ่งคือเส้นบน โดยมี row column เนี่ยก็คือแปดครับ แล้วก็คลิกเลือก มีสองอย่างนะครับ เราจะคลิกเลือกวัตถุก่อนก็ได้ หรือจะคลิกเลือกคำสั่งก่อนก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะลองเปลี่ยนมาเป็นการเลือกวัตถุก่อนนะ ผมคลิกเลือกวัตถุหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปใช้คำสั่ง copy แล้วก็เลือกจุดอ้างอิง แล้วก็เลือกในแนว vertical นะครับ คือแนวตั้งนี่แหละ ลากลงมา แล้วก็ใส่ตัวเลขไปเลยนะครับ แปด สิบหก ยี่สิบสี่ อ่ะ ก็จะได้ title box ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ส่วน เส้นที่เกินมานั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปเลือก แล้วก็ ลาก cursor ไปตรงจุดด้านหลังนะครับแล้วก็คลิกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลากกลับคืนมานะครับจน จนถึงจุดตัดของเส้นนะครับมันจะขึ้น intersection point ให้เป็นกากบาทนะครับสีแดงๆ เราก็คลิกครั้งหนึ่ง แล้วก็กด escape ยกเลิกคำสั่ง นี่เราก็จะได้ตัวที่เป็น title box แล้วนะครับ ก็ในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ในการคัดลอกแล้วก็ในการ move object หรือ move วัตถุ